NFL Season Preview 2022นะครับวันนี้ดำเนินรายการโดยผมยนิชลายนาวินและคุณธนพลรับการนนครับครับสวัสดีครับเราจะมาพูดคุยกันถึงความพร้อมนะครับของทั้ง32ทีมใน NFL นะครับก่อนเปิดฤดูกาลใหม่นะครับเรามาเริ่มกันที่ Dallas Cowboys กันก่อนนะครับแชมป์เก่าของกลุ่ม NFC East จากฤดูกาลที่แล้วที่บุกยอดเยี่ยมมากเลยนะครับแ้มต่อเกมระยะต่อเกมอันดับหหมดเลย ปีที่แล้วเนี่ยเข้ารอบเป็นแชมป์กลุ่ม n f c East นะครับแต่ว่าไปแพ้โ9รตีไนเนอร์ตกรอบวายคาร์ด d s แผลปัญหาในปีนี้เนี่ยคือเสียผู้เล่นไปหลายคนนะครับไม่มีอามารีคูเปอร์ไม่มีคอนเนอร์วิลเลียมส์ไม่มีไลล์แอลคอนลินมีทั้งเทรดแล้วก็เป็นฟรีเอเจนต์นะครับแล้วโอไลน์ของสาวบอยปีที่แล้วเนี่ยถูกยกให้เป็นอันดั หนเลยนะครับโดยโปรปฟุตบอลโฟกัสแต่ว่าพอหายไป 2, 2> 10, <5 S 1> จาก3คนเนี่ยเดี๋ยวต้องดูว่าจะส่งผลแค่ไหนมีแซคมาตินนี่แหละครับผู้เล่นตำแหน่งการ์ดโปรโบโลแล้วก็ไทโรนสมิธนะครับที่ได้เกรดจาก PFF มากกว่า90แต่ว่าปีนี้ปัญหาคือไทโรนสมิธเจ็บไปแล้วนะครับแล้วกน่าจะต้องพักยาวทางฤดูกาลซะด้วย Cowboys' first pick in the draft, Tyler Smith. He slides in. But I love the tenacity. At the same of course, like we just said, he got a lot of it and he turned it into a nice little season. What a strike! เพสคอตปีนี้ก็อาวุธเนี่หายไปหนึ่งคืออมารีคูเปอร์ม uh ีท huh. ี่แ um, ล้วความไป37ทัชดาวน์ครับ10อินเตอร์เซ็ตเปรดติงนี้104.2ถือว่ายอดเยี่ยมเลยคือตัวเลขเนี่ยดูสวยมากเลยนะครับแล้วก็พาทีมเข้าเพลย์ออฟได้แต่ประเด็นคือความคาดหวังปีนี้มันมากกว่าเดิม ต้องใช้ทางซีดินแลมนะครับไมเคลิลแกลับแกลับนี่หายเจ็บแล้วนะครับแต่ว่าไม่รู้จะสมบูรณ์แค่ไหนคือทีมเสียเซดริกวิลสันนต่ตะอีกตัวหนึ่งก็ย้ายไปแล้วอาร์มารีคูปเปอร์ก็มาอยู่อย่างที่คุณยาเนีนเรียนไว้นะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องดูว่าอาวุธตัวอื่นจะเป็นยังไงนี่คือดาวตันโชสนะครับปีที่แล้วปีกนคนนี้ผลงานแรงมากนะครับ CD l a 800กว่าหลานะครับ Big g in the r ีล่มน่ก็น่าจะต้องขยับขึ้นมาเป็นปีกเบอร์1แล้วนะครับรับไป79ครั้ง1102หลากับ6ทัชดาวน์ในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ Cowboys decided to stick with Michael Gallup only played 9 games Dr. ปีที่แล้วเนี่ยได้เล่นแค่ครึ่งฤดูกาลเลย445ลา2คัชดาว WR3 now is between third rounder Jalen Tolbert and free agent acquisition James Washington same running back duo is back ต้ามานะครับซีกยังอยู่แต่ว่าอาจจะเป็นช่วงปลายๆของชีวิตการเล่นแล้วหรือเปล่านะครับสำหรับตัววิ่ง ปีที่แล้วนี่เกินพันหลามาแบบบุดปิดเลยนะครับโดนโทนี่พอลลาเนี่ยแบ่งงานไปเยอะนะครับที่น่าสนใจของคาร์บอยส์เนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีใครมองเท่าไหร่แต่คือเกมรับนี่แหละครับที่แล้วมีเรสเชอร์เปอร์เซ็นที่เข้าไปกดดันคอร์เตอร์แบ็กเนี่ยถึงอันดับ4ี่นะครับอาจจะแซกได้ไม่มากเท่าไหร่อยู่ในไม่อยู่ในท็อป10นะครับแต่ว่าถือว่าโอเคเลย ทีเดียาจะปีที่แล้วคือเทวอนดิกนะครับซึ่งเป็นราชาอินเตอร์เซปนะครับผลงานปีที่แล้ว11อินเตอร์เซปเลยนะครับมากที่สุดในลีกแต่ว่าปีนี้เนี่ยทีมบุกฝั่งตรงข้ามก็อาจจะระวังมากขึ้นนะครับแล้วก็ ดิกเองเป็นประเภทที่กล้าได้กล้าเสียนครับคือถ้าอินเตอร์เซปก็อินเตอร์เซปได้เลยถ้าเกิดพลาดก็โดนเผาเลยจบฝีอีกคนนึงคือแอนโทนีบราวน์ครับก็ถือว่าฝีมือดีเช่นกันนะครับจอร์แดนลูอิสด้วยครับสามอินเตอร์เซปนะครับปัดบอลถึง11ครั้งด้วยกัน แท็กเกิลดีด้วย61ครั้งสำหรับตัวคุมปีนี่ถือว่าไม่เลวเลยนะครับมาริคุก solid year rating a l o w d in the low 80s มาริคุกเกอร์ครับเป็นอีกคนหนึ่งที่ก็น่าจะมีมบทบาทนะในฤด,ดูกาลนี้ในกลุ่มตัวคุมปีของเขาบอย Diggs Diggs! 4 Cut over 5 นี่ยครับดีกโดนเผาก็เยอะเหมือนกันนะครับ 29th in yards per catch allowed only three teams gave up more 20 plus yard pass play s เมื่อระยะจากบิกเพล่ะค่อนข้างเยอะนะครับ they were 19th in yards per g ลาเสียเวลาเสียก็โดนเผ็บเลย New England game sort of summed it up ก็เป็นจุดที่ต้องแก้ไขนะครับสำรับเผาบอย แต่ว่าแน่นอนเกมรับที่แข็งแกร่งเนี่ยครับก็มีการผิดพลาดบ้างแล้วก็โดนเผาเนี่ย Will the DBs get the same amount of heat from their front now that Randy Gregory is gone? It's okay for Cowboys fans. Randy Gregory ตัวไล่อัดคอร์ทแบ็กเน่ยไม่อยู่แล้วนะครับการที่ตัวคุมปีกผลงานดีเนี่ยก็เพราะว่าแนวนกดดันฝั่งตรงข้ามได้ดีด้วย โควินส์อาร์มสตรองนะครับนี่เป็นตัวทีเด็ดตรงกลางเลยนะครับในในดิเฟนซีฟไลน์อ่ลเจ็ดเกมนะครับสามแทร็กสองฟอสฟัมเบิล ต้องบอกว่าช่วงหลังฟอร์มตกนะครับร่างกายไม่ค่อยดีด้วยเจ็บบ่อยแกร์มิเลียมนะครับดิฟฟนซียเอ็นดับมาช่วยในรอบที่สองอาจจะยังไม่ถึงกับเป็นตัวจริงแต่ว่าน่าจะช่วยได้แต่ว่าคนนี้ครับไมก้าพาสันเฟิร์ t ทีมออ l p โ o รแล้วก็ติดโปรโบ คือบางคนบอกว่าเขายังสามารถพัฒนาไปมากกว่านี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไมคิาพาสันจะเป็นเรียกว่าเสาหลักเป็นหัวใจในแนวรับของคาวบอยส์แน่นอนนะครับปีที่แล้วนี่กดไป13แซ็กเลยนะตอนโดนดราฟมานี่ก็เหมือนกับจะมายืไลน์แบ็กเกอร์เต็มตัวนะครับแต่ว่ามีปัญหาที่แนวกดดันคอเตอร์แบ็กก็เลยเอาพาสันมาเล่นดีฟิซซีฟเอนบ้างและผลงานสุดยอดเลยนะครับ เลตันแวนเดอร์เอชน,นี่ก็ปีที่แล้วเนี่ยเล่นครบทั้งฤดูกาลได้นะครับถือว่ามหาัศจรรย์มากเพราะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็เจ็บบ่อยเหลือเกินนะฮะก็ถ้าเกิดว่า LVE <s uck ling> กับไมเคิลพาซาเนี่ยประสานงานกันได้ไม่เจ็บลงสนามพ <s uck ling> ร้อมกันได้บ่ <s uck ling> อยนี่ทีมรับของคาร์บอนส์ก็ถือว่าน่ากลัวเหมือนกัน ทีมของป่าเจอร์รี่โจสจะเป็นยังไงครับปีนี้ความคาดหวังสูงเหมือนเดิมทุกปีนะครับแล้วก็เข้าเพลย์ออฟอย่างเดียวเนะี่ยไม่พอดูโปรแกรมนะครับของคาวบอยส์มีช่วงที่เบาๆหน่อยก็เนี่ยแหละครับก่อนบายวีค เจอโคอสัปดาห์ที่13ก็ถือว่าน่าจะชนะได้่วนี้เจอของแข็งนะครับเป็นกลุ่มทีมระดับเพลย์ออฟนะที่เขาประเมินว่าคาวบอยจะจบที่สถิติชนะ12แพ้5เลยนะครับถ้าเกิดเลวร้ายสุดก็คงไม่ต่ำกว่าชนะ8แพ้9นะครับส่วนเพดาเลยคือ13-4นะครับแต่ว่าที่ความเป็นไปได้ที่ดูในตารางเมื่อสักครู่นี้คือ ส2 5